บทที่10ชายหนุ่มเปิดประตูรถโลโก้ดาวสามแฉกให้หญิงสาวสอดตัวลงไปนั่งฝั่งตุ๊กตาข้างๆเขา ก่อนจะปิดอย่างสุภาพ แล้วเดินอ้อมมาที่ประตูฝั่งคนขับ แล้วนั่งลงใกล้ๆต้นกำเนิดกลิ่นหอมที่เขาหลงไหล แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์เจ้ารถคันหรูคู่ใจมุ่งหน้าไปร้านอาหาร ที่เขาอยากพาเลขาสาวไปทานมื้อกลางวันในวันแรกของการทำงาน และนับจากนี้ไปอีก1 ปีตามพันธสัญญา เขาจะมีตุ๊กตาข้างๆสวยๆแบบนี้เลยทีเดียว คิดแล้วธนดเพลินอกเพลินใจยังไงบอกไม่ถูก แล้วตอนนี้น้องแพรอาการเป็นยังไงบ้างครับ เสียงนุ่มทุ้มเอ่ยถาม ขณะบังคับเจ้า Mercedes-Benz คันหรู พลางหันมามองสาวหน้าหวานที่นั่งข้างๆ ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ ยังไม่ได้สติเลย ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่ หญิงสาวตอบเสียงเศร้าอย่างเห็นได้ชัด ธนดฟังแล้วก็สัมผัสได้ ผมเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังเลยครับ หมอที่นั่นเก่งๆทุกคนครับพลอย เขาเอ่ยปลอบ ฟังดูละมุน อ่อนโยนจนหัวใจของหญิงสาวสัมผัสได้ แต่มันช่างเป็นความหวังที่เลือนรางเหลือเกินค่ะ หญิงสาวเอ่ยเบาๆ พลอยไหมเป็นผู้หญิงเข้มแข็งก็จริง แต่บางครั้งเรื่องในครอบครัว โดยเฉพาะอาการป่วยอย่างสาหัสสากรรจ์ของน้องสาว ก็ทำให้เธออ่อนแออย่างที่สุดได้เหมือนกัน บ่อยครั้งที่ทำนบกลั้นน้ำตาแห่งความเศร้าห้ามไว้ไม่อยู่ แต่พลอยไหมไม่อยากให้ใครต้องเห็นน้ำตาและความอ่อนแอของตัวเอง พยายามตั้งสติแล้วเก็บกลั้นความรู้สึกนั้นเอาไว้อย่างที่สุด และตอนนี้ก็เช่นกัน เวลาจากนี้ไม่นาน ท่านประธานหนุ่มก็พาเธอมาถึงภัตตาคารหรูใจกลางมหานครที่น่าอยู่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลก ร่างเพรียวบางเดินนำท่านประธานประมาณครึ่งก้าวก่อนที่ร่างโปร่งจะผลักประตูเปิดอำนวยความสะดวกให้หญิงสาวก้าวเข้าประตูร้านอาหารที่ดูมีรสนิยม ภายในมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นต่างชาติที่มีมาดผู้บริหารทั้งนั้น พนักงานสาวสวยเดินมาต้อนรับและนำไปที่โต๊ะที่ถูกจองเอาไว้แล้วแบบส่วนตัว เมื่อบริกรสาวนำเขาและเธอมาส่งที่โต๊ะอาหาร ธนดเป็นคนที่ขยับเก้าอี้ให้หญิงสาวนั่ง ก่อนที่เขาจะเดินอ้อมมานั่งลงตรงข้าม สายตาของเขาจดจ้องคนสวยอย่างไม่อยากละสายตาไปมองที่อื่นเลย แต่กระนั้นก็จะทำตามใจมากไม่ได้ เพราะเธอคอยจะถามเขาอยู่เรื่อยว่ามองเธอทำไม คุณจะพามาที่นี่ทำไมไม่บอก พลอยไหมเอ่ยด้วยอารมณ์เอาแต่ใจ ดวงตาคู่สวยมองเขาอย่างตำหนิเบาๆ ทำไมครับ ก็ร้านนี้ไฮโซนี่ เสียงหวานตอบกระเงากระงอด คุณจะได้แต่งตัวมาแบบจัดเต็มหรือไง ร้านอาหารครับไม่ใช่รันเวย์ ธนดจงใจแกล้งแย่ หัวใจเต้นแรงเพราะความสนุกถูกกระตุ้นบ่อยครั้งเมื่ออยู่ใกล้หญิงสาว คุณแกล้งพูดเหน็บ พลอยไหมตอบงอนๆ ผู้ชายคนนี้ปากร้ายไม่เบา ก็หรือไม่จริง อย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ทันเจ้าแม่แฟชั่นอย่างคุณนะ ชายหนุ่มเว้นช่วง พร้อมเอ่ยชมเบาๆ คุณอยู่ในชุดอะไรก็สวยทั้งนั้นล่ะ พลอยไหมสะดุดกับประโยคนั้น ตกลงเขาชมเธองั้นเหรอ จะชมก็ตั้งใจตั้งใจหน่อย ไม่ใช่พูดพึมพำในลำคอ แล้วก็ส่งสายตามองเมนู ใครๆก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นล่ะ พลอยไหมพูดประชด จนชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นสบตาคู่สวย ก่อนคลี่ยิ้มแสนเจ้าเล่ห์ของเขา ผมว่าอย่างคุณสวมอะไรก็สวย เขาหยุดมองตาซึ้ง แต่ไม่สวมอะไรจะดูสวยกว่านะครับ เขาพูดยั่วล้อ เท่านั้นยังไม่พอ สายตาพราวเล่ห์ลดลงมามองในระดับคับซีที่ซ่อนรูปอยู่ภายใต้ชุดทำงานล้ำแฟชั่นของหญิงสาว ทำให้พลอยไหมรีบขยับตัว หลบสายตาลามกลามเลียของเขา พลางก็ส่งสายตาเขียวปาด จ้องเขาเขม็งอย่างคาดโทษ ทะลึ่ง เสียงหวานบริพาท ก็จริงไหมล่ะ หรือว่าไม่จริง อย่างนี้ต้องพิสูจน์ ท่าทางคุกคามจนหญิงสาวตวัดสายตาขู่ คุณนศ ผมล้อเล่นนะ อย่าโกรธเลยนะ เดี๋ยวไม่สวย ไม่โกรธคุณก็ได้ แต่รู้ไว้ด้วยนะว่า ผู้หญิงอย่างพลอยไหมสวยในทุกสถานการณ์ จะงอนจะโกรธก็ยังดูสวย คุณนี่ ชมตัวเองก็เป็น เขาพูดล้อพร้อมยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดี สายตาคมของเขาจดจ้องใบหน้าสวยที่ระบายรอยยิ้มตอบกลับอย่างมีความสุข เขาอยากจ้องมองเพื่อบันทึกรอยยิ้มหวานของคนหน้าสวยแบบนี้ให้นานๆ เพราะเวลาปกติ เขามักจะพบเธอในอารมณ์ที่จัดได้ว่า แปรปรวนจนน่าปราบปล้ำ ก็ใช่ อีกอย่างฉันเป็นแฟชั่นนิสต้า ก็ต้องประคองความสวยไว้เสมอเป็นธรรมดา หญิงสาวตอบลอยหน้าลอยตา กิริยานั้นมันตะโกนว่า จะทำไม ก็ฉันสวย โอเคโอเคครับ สั่งอาหารเถอะ ผมหิวแล้ว มื้อกลางวันวันแรกของพลอยไหมกับท่านประธานแห่ง TN Mac Media ผ่านไปท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมสุข ก็ท่านประธานหนุ่มดูแล take care เธออย่างดี แถมเขากลับยังมีเซอร์ไพรส์ชนิดที่พลอยไหมไม่เคยคิดว่า ผู้ชายอย่างเขาจะปฏิบัติกับเธอได้ขนาดนี้สำหรับการทำงานวันแรก กุหลาบดอกใหญ่สีแดงสด เพียงดอกเดียวที่สวยงามโดดเด่น และกลิ่นหอมมาปรากฏตรงหน้าหญิงสาว ธนดรู้ดีว่าพลอยไหมกังวลกับอาการป่วยของน้องสาวอย่างแพรไพลิน เขาจึงอยากเห็นหญิงสาวรู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง ระหว่างที่ทำงานกับเขา และนี่น่าจะเป็นเหตุผลดีๆ ที่ชายหนุ่มอย่างเขาอยากหาโอกาสมอบดอกไม้สวยๆให้หญิงสาวสักคนหนึ่ง พลอยไหมคลี่ยิ้มหวานก่อนรับมาไว้อย่างเก้ๆกังๆ เพราะอดสงสัยในใจไม่ได้ว่า ผู้ชายคนนี้จะมาไม้ไหนกับเธออีกนะ บางทีก็เอาแต่ใจใส่ บางทีก็ยียวนกวนอารมณ์ แล้วมานาทีนี้จะทำโรแมนติกหรือไง แต่เอาเถอะ จะอย่างไรก็ตาม หญิงสาวคิดว่าขอรับดอกไม้สวยๆไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะดอกกุหลาบสวยๆ ควรคู่กับสาวสวยอย่างเธอไม่ใช่เหรอ พลอยไหมคิดอะไรเพลินๆไม่นาน Mercedes-Benz คันหรู ที่มีท่านประธานนั่งตำแหน่งคนขับก็มาถึงบริษัท มีพนักงานมารับรถขึ้นไปจอด ส่วนชายหนุ่มก็ลงจากรถ อ้อมไปเปิดประตูรับพลอยไหมลงมา สายตาพนักงานทั้งตึกมองมาอย่างชื่นชม บ้างก็สงสัยว่าผู้หญิงของท่านประธานคนนี้คือใครมาจากไหน หญิงสาวผู้โชคดีที่ได้เดินข้างๆเจ้าพ่อสื่อแห่งอาณาจักร TN Max อย่างธนดคือใครกันแน่ นาทีนี้มีสาวๆในบริษัทแห่งนี้อกเดาะกันเป็นทิวแถว และหญิงสาวผู้น่าอิจฉาราวซินเดอเรลล่าคนนั้นก็คือพลอยไหม เพียงแต่ความจริงข้อหนึ่งที่อาจไม่มีใครรู้ก็คือ ซินเดอเรลล่าคนนี้มาทำงานใช้หนี้ชีวิตชินจัง ตามพันธสัญญาต่างหาก ขอกาแฟให้ผมด้วย ท่านประธานสั่งเสียงเอ่ย เมื่อก้าวเข้ามาถึงห้องทำงาน ค่ะ พลอยไหมรับคำอย่างว่าง่ายไร้พยศ จนชายหนุ่มเลิกคิ้วยกขึ้นด้วยความนึกแปลกใจ ชงนะ ผมไม่ชอบดื่มพวก three in one ย้ำคำสั่งอีกครั้งอย่างเอาแต่ใจ ค่ะ ท่านประธาน หญิงสาวเอื้อนเสียงหวานๆ แต่ใจจริงประชด อย่าคิดนะว่าดอกไม้เพียงดอกเดียว จะทำให้ผู้หญิงอย่างพลอยไหมเชื่องใสได้ง่ายๆ น้อย วันแรกก็สั่งแล้วเหรอ หน้ามันไส้ คิดมาถึงตรงนี้ พลอยไหมก็มีไอเดียอะไรดีๆ บรรเจิดขึ้นมา เหมือนมีใครมาเปิดสวิตช์ประกายความฉลาดในสมอง เลขาสาวหยิบชุดถ้วยกาแฟสีเทามุกขอบทองมาวางตรงหน้า ตักผงกาแฟตวงลงไปตามด้วยครีมเทียม น้ำตาล และสารเพิ่มไอโอดีน อันสุดท้ายเติมลงไปมากๆหน่อย มากเท่ามาก มากเท่ามาก เพราะดูเหมือนว่าท่านประธานของเธอจะขาดสารไอโอดีน สนุกแน่ ดื่มให้อร่อยนะคะ ท่านประธาน หญิงสาวพึมพำเบากับตนเอง เมื่อกาแฟหอมกรุ่นถ้วยน้อยกำลังจะถูกนำไปเสิร์ฟ มือเรียวสวยวางถ้วยกาแฟบนโต๊ะท่านผู้บริหารเบาๆ พร้อมน้ำเปล่าและขนมคุกกี้ทานคู่กัน ก่อนที่หญิงสาวจะบอกเขาด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง กาแฟมาแล้วค่ะ เขาสูดจมูกเพื่อสัมผัสกลิ่นหอมๆของกาแฟ ก่อนเอื้อมมือไปหยิบกาแฟถ้วยเล็กยกขึ้นมาจรดริมฝีปาก แต่ยังไม่ทันได้จิบ ดื่มด้วยกันนะพลอยไหม ฮะ ไม่ค่ะ ฉันอิ่มแล้วไม่ง่วงด้วย น้ำเสียงฟังดูตระหนกจนอีกฝ่ายจับพิรุธได้ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ก่อนเดินเข้าไปใกล้ประชิดร่างบางอรชรของเลขาสาว พลอยไหมรู้ดีว่าไม่ปลอดภัยแน่ ก้าวถอยหลัง พยายามหนีแต่ก็ช้ากว่ามือแกร่ง ที่เกี่ยวเอวเล็กของหญิงสาวไว้ในอ้อมกอดหลวมๆของเขา คุณจะทำอะไร เสียงหวานสั่นเครือเต็มไปด้วยความตระหนกตื่น ป้อนกาแฟสูตรพิเศษไง ไม่นะคุณนศปล่อยฉัน เสียงหวานโวยวายลั่น ถ้าอยากให้ปล่อย ดื่มกาแฟถ้วยนี้ซะดีๆ เขาบังคับ ไม่ งั้นผมจะป้อน แต่ป้อนด้วยปากนะ เขาตาวาวใส่หญิงสาวในอ้อมกอด อีกฝ่ายตาโตด้วยความตระหนก ไม่นะ ก็ได้ก็ได้ ฉันดื่มก็ได้ พลอยไหมยอมจำนน แต่เขากลับกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นกว่าเดิม ร่างเพรียวถูกล็อกไว้ขยับเขยื้อนไม่ได้ มือแกร่งยกถ้วยกาแฟขึ้นแตะริมฝีปากบางสวยที่เคลือบลิปสติกสีแดงส้มเบาๆ ผมช่วยป้อนนะ เขากลั้นยิ้มจนเมื่อยแก้ม หัวใจของชายหนุ่มกำลังหัวเราะด้วยความพึงพอใจ ฉันดื่มเองได้ จะให้ผมป้อนดีๆแบบนี้ หรือจะให้ป้อนด้วยจูบ ไม่นะ ดวงตากลมโตจ้องมองคนบ้าอำนาจด้วยความแค้นเคือง ก่อนจิบกาแฟที่เจาะเบาๆที่ริมฝีปากบางสวยได้รูป หมดแก้วนะเด็กดี ว่าง่ายๆ เขาแกล้งยั่วโทสะคนในอ้อมกอดที่หมดสิทธิ์โต้ตอบ กาแฟสูตรพิเศษหมดแก้วในเวลารวดเร็ว ดวงตากลมโตเริ่มเอ่อด้วยน้ำตาน้อยๆ เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครหน้าไหนกล้ารังแกผู้หญิงที่ชื่อพลอยไหมแบบนี้ แบบที่เขาทำ อร่อยจนน้ำตาคลอเลยเหรอครับ เลขาคนเก่งของผม เขาเยาะพร้อมแย้มยิ้มพรายอย่างได้ใจ คนบ้า เขากระชับกอดแน่นเข้าอีก มือแกร่งอีกข้างวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะ ก่อนที่จะมากระชับกอดหญิงสาวอย่างถนัดขึ้น ดวงหน้าสวยบึ้งตึงอยู่ใต้คางของเขา ลมหายใจอ่อนๆของเลขานุการสาวสวย ที่เป่ารดลำคอแกร่งของชายหนุ่ม สายตาคมสังเกตเห็นหยดกาแฟเปื้อนมุมริมฝีปากบางสวยนั้นจนหน้าหัวเราะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะพลอย ดื่มกาแฟยังไงเลอะเทอะ เขาเอ็ดด้วยเสียงทุ้ม แต่ฟังดูอบอุ่นเหมือนใส่ใจ แต่ทว่าสายตาคู่นั้นล้นไปด้วยประกายของความเจ้าเล่ห์แสนกลจนไม่น่าไว้ใจในความคิดของหญิงสาว ปล่อยฉันนะ คน เสียงบริพาทยังปล่อยออกมาไม่เต็มคำ แต่ก็ถูกคลืนหายเงียบไปในโพรงปากอุ่น เมื่อเขาจู่โจมแนบริมฝีปากปล้นจูบเธอ ร่างเพรียวชาไปทั้งตัว เขาส่งริมฝีปากอุ่นประทับลงอย่างแผ่วเบาบนกลีบปากบางระเรื่อสวยหวาน ร่างน้อยอรชรยืนนิ่งอยู่นานราวก้อนหิน ตัวแข็งทื่ออยู่ในอ้อมแขนเขา ความตื่นตระหนกโรยตัวเข้าครอบงำจิตใจ หญิงสาวรู้สึกได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจตนเองที่แรงเร็วจนนับจังหวะไม่ได้ ริมฝีปากฉ่ำแนบกันราวขนนกบนกลีบดอกไม้ ชายหนุ่มมอบจุมพิษแสนอ่อนโยนและเบาแผ่วจนพลอยไหมรู้สึกว่าตนเองได้เอนเข้าหาอ้อมกอดนั้นอย่างยากจะต้านทาน ชายหนุ่มส่งเสียงในลำคออย่างพึงใจก่อนสอดลิ้นอุ่นชื้นซอกซอนเข้าสำรวจหยอกเย้า ภายในเรียวปากเล็กของหญิงสาวแข็งทื่อเงอะงะ ทว่าร่างอรชรอ่อนระทวยลงในอ้อมกอดแกร่งอย่างยอมจำนนหญิงสาวสติหลุดออกนอกจักรวาล มือเรียวเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรง เขากระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อบดเบียดจุมพิษร้อนให้ล้ำลึกยิ่งขึ้น พลอยไหมตกใจและแยกแยะไม่ได้แล้วว่าเสียงทุ้มต่ำนั้นครางหรือคำราม จูบของเขามีรสชาติเหมือนไวน์เลมอน คละด้วยความเริงร้อนที่สมบูรณ์แบบของชายหนุ่มทำให้ศีรษะของหญิงสาวหมุนติ้ว แรงจูบที่พลิ้วเบาราวขนนกเปลี่ยนเป็นซ่านร้อนรันจวนไม่ใช่แค่ลิ้มลองและยากเกินยั้งใจ ลมหายใจอุ่นรินผสานกัน หญิงสาวแย้มปากรับรสสัมผัสของเขา ความปรารถนาก็เริงร้อนขึ้น ร่างอรชรอ่อนระทวยอิงแอบร่างแกร่งไร้การทรงตัวไม่เป็นตัวเองและลิ้มรสลิ้นอุ่นร้อนแกร่งที่แทรกพลิ้วเข้ามาอย่างชวนหลงไหล เธอต้อนรับความซาบซ่านที่ฉีดแรงไปทั่วเรือนกายเหมือนประกายไฟแรงสูงตอบรับปฏิกิริยาจากเขา ระหว่างที่เขาดื่มด่ำรสชาติอันหวานซ่านของหญิงสาว พลอยไหมรู้สึกหนักอึ้งขึ้นที่ยอดอกบัวอวบอิ่ม กำลังไหวระริกจากเพลิงระอุร้อน เมื่อเวลาที่แผ่นอกแกร่งของเขาเบียดบดแนบสนิทชิดกันกับอกอวบของตนเองถึงแม้ว่าร่างกายของแต่ละฝ่ายจะมีอาภรณ์เป็นปราการกั้น พลอยไหมตื่นตัวขึ้นตอบรับจุมพิษอันเร่าร้อนนั้นของเขาที่แสนรื่นรมเนิบช้าอ้อยอิ่งอยู่นานหลายนาที ปฏิกิริยาร่างบางตอบรับความหวามไหวประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยลิ้มสัมผัส Coffee Kiss เขาพรากจูบแรกไปจากชีวิตของเธอแล้ว กาแฟก็รสชาติไม่เลวนะพลอย คราวหน้าจงให้ผมดื่มอีกนะ เขาแกล้งกระซิบสั่งข้างใบหูหลังผละออกจากจุมพิษที่ไม่ทันตั้งตัวนั้น ร่างบางยืนอึ้งงงเหมือนมีใครกดสวิตช์แพสไว้ชั่วคราวพอเรียกสติคืนมาได้เท่านั้น คนบ้าคนฉวยโอกาส หยุดถ้าคุณด่าผมไม่หยุดแล้วก็ ผมจะทำให้คุณหยุดด้วยวิธีของผม เขาออกคำสั่งเสียงเข้มสายตาพราวจนหญิงสาวเงียบกริบ ร่างโปร่งจูงมือหญิงสาวมาที่โต๊ะของเธอก่อนจับเธอลงนั่ง ทำงานต่อไปซะ และอย่าออกฤทธิ์กับผมอีกไม่งั้นแล้วก็ผมไม่รับประกันว่าจะสร้างแลนด์มาร์คไว้บนร่างกายส่วนไหนของคุณอีกโอเค เขาออกเสียงสูงอย่างน่าหมั่นไส้ หญิงสาวส่งสายตาเขียวขุ่นและแค้นใจเหลือเกิน ที่ไม่อาจตอบโต้ทำอะไรเขาได้มากไปกว่ายอม ยอมและจำยอม สำหรับวันนี้ถือเป็นวันรายงานตัวพนักงานใหม่ ชายหนุ่มยังไม่ให้พลอยไหมทำงานอะไรมากมาย พอถึงช่วงบ่ายแก่ๆใกล้เวลาเลิกงาน ท่านประธานจึงเสนอตัวจะพาเธอไปส่งกลับคฤหาสน์ไรวาสกุล ใกล้เลิกงานแล้ว รีบเคลียร์เอกสารนะ ผมให้เวลาคุณไม่เกิน5 นาที วันนี้ผมจะไปส่ง ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันกลับเองได้ หญิงสาวปฏิเสธ กลับยังไง รถคุณไม่อยู่นี่ แท็กซี่เยอะแยะไป อ๋อ อยากถูกแท้โลมจากคนแปลกหน้าสินะ เขาจงใจประชด เดี๋ยวนี้แท็กซี่เขาพัฒนาค่ะ เรียกด้วยแอปก็ได้ แถมยังรู้พิกัด รับประกันความปลอดภัย ผมไม่ได้หมายถึงพัฒนาหรือไม่พัฒนานะพลอย ประเด็นคือความปลอดภัย คุณเป็นผู้หญิง ท่านประธานทำเสียงดุ อย่างกับฉันอยู่ใกล้คุณแล้ว ปลอดภัยงั้นสิ ผมยินดีรับผิดชอบ ถ้าทำคุณเสียหาย ว่าแต่ถ้าต้องรับผิดชอบ ผมขอทำมากกว่าจูบนะพลอย เขาต่อกรอย่างสนุกในอารมณ์ จนสัมผัสได้ว่าหญิงสาวเริ่มขุ่นโกรธ ฉันอยากกลับเองค่ะ หญิงสาวสรุปตอบ ผมไม่อนุญาต นี่คุณนศเกินไปแล้วนะ ก็หรือไม่จริง คุณคงไม่เคยได้ยินข่าวสินะ ฆาตกรฆ่าข่มขืนที่มาในคราบ สายตาของเขาไล่มองสำรวจไปส่วนเว้าส่วนโค้งของหญิงสาว จนพลอยไหมรู้สึกไม่พอใจนัก ฉันไม่อยากลำบากคุณ ความจริงคือ หญิงสาวไม่อยากไปไหนมาไหนกับผู้ชายอันตรายอย่างเขาอีกแล้ว อย่าขัดใจสิ คุณคือคนของผมแล้วนะพลอย เจ้านายไปส่งเลขาจะเป็นไรไป ไม่ดีกว่าค่ะ จะให้ผมไปส่งดีๆ หรือว่า สายตาซนเริ่มก่อกวน พร้อมกัดริมฝีปากตัวเองเบาๆ ก่อนทำเสียงแจ๊ะแจ๊ะที่ริมฝีปาก เหมือนอยากจะชิมอะไรบางอย่างอีกครั้ง จนพลอยไหมนึกย้อนไปถึงภาพที่เขาปล้นจูบตอนหยดกาแฟเลอะคราวนั้น ภาพมันยังตามหลอกหลอน และตอนนี้หัวใจของหญิงสาวก็เริ่มหวั่นๆขึ้นมาทันที ก็ได้ ถ้าคุณอยากจะไปส่งก็ตามใจ ฉันไม่อยากเปลืองพลังงานกับการเถียงกับคุณ พลอยไหมตอบอย่างยอมยกธง หากสายตากลับเคืองแค้น มองมาอย่างเขียวปาด ส่วนอีกฝ่ายกลับยิ้มอย่างมีความสนุก ดวงตาคมของเขายังส่งประกายมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน